ไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆของพวกเราอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ พี่เป็นต่อเองครับ Balloonie TV ตอนนี้นะครับ มีความรู้สึกว่าทุกคนน่ะอยากจะไปถ่ายรูปต้นคริสต์มาสที่เซ็นทรัลเวิลด์ทำไมต้องเป็นเซ็นทรัลเวิลด์ไม่เข้าใจทำไมต้องไปเซ็นทรัลเวิลด์แล้วทำไมทุกๆสถานที่ต้องมีต้นคริสต์มาสเราจะทำลูกโป่งเป็นต้นสนกันทำจากลูกโป่งเท่านั้นนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะแต่งไว้ที่หน้าร้านจะมีคนมาถ่ายรูปบ้างปะพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ต่อด้วยกดแชร์ด้วยนะครับพร้อมแล้วก็ไปเลย เราแก้ทั้งหมด 3 รอบ ตอนแรกถอดใจว่าจะไม่ทำแล้ว แต่ก็เพื่อนน้องๆ พวกเราก็ทำจนมันสำเร็จ ปิดไฟกันเถอะ
Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away.
มูจูมึงเกลียดอะไรกูปะเนี่ย โอ้โหมูจู มีความสุข หิมะ ยังไม่หยุดอีก เป็นไงบ้างครับน้องๆดูอยู่ชอบไหมครับหากชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เลยครั้งต่อไปนะครับอยากให้พี่ต่อทำอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างมานะแล้วพบกันใหม่กับคลิปสนุกๆได้ในครั้งต่อไปไปแล้ว We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas เอาเก็บเลยเร็วๆตรงนั้นด้วย เร็ว นั่นมันจะได้กลับบ้านไหมเนี่ยโอ้โหโอ้โห